สักครู่ต่อมา ข้ากราบทูลอาจารย์พี่ จัวอี้เฉิน เจ้ารู้หรือไม่ว่ากฎเกณฑ์ของสำนักเทียนหยางไห่เป็นเช่นไร เขาเป็นเพียงศิษย์ที่จัวฉือจดชื่อไว้เท่านั้น เรื่องกฎเกณฑ์ใดๆเขายังไม่รู้เลย ศิษย์แห่งสำนักเทียนหยางไห่โดยเฉพาะศิษย์สายตรง ย่อมต้องห้ามไม่ให้แทรกแซงการแย่งชิงอำนาจทางโลก เพราะกฎเก่าแก่ของสำนักและหลายองค์กรย้ำไว้ชัด เป้าหมายของสำนักคือ ขุดค้นอารยธรรมโบราณ ห่วงใยผู้คนทั้งโลก ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองอารยธรรม ดังนั้นการไปแทรกแซงเรื่องบัลลังก์หรืออำนาจการปกครอง ถือว่าผิดกฎใหญ่ของสำนัก เช่นนั้นแล้วเหตุใดเจ้าถึงไปหนุนองค์รัชทายาทกันเล่า เซินหลางคิดในใจ จัวอี้เฉิน ตอนนี้เจ้าจงละทิ้งทุกอย่างในมือ แล้วติดตามข้ากลับไปยังสำนักเทียนหยาไห่ ระหว่างนั้นเจ้าก็ฝึกฝนต่อไป พร้อมทั้งรับตำแหน่งนักยุทธของสำนักเทียนหยาไห่ เฮ้อ หนิงหานเจ้านี่ช่างวางหมากเก่งนัก รู้ดีว่าครูโถฮวนคือแม่ทัพเพียงหนึ่งเดียวของเรา หากไร้ครูโถฮวนแล้วเราก็ไม่มีทั้งกองทัพใหม่ไร้เทียมทาน และไม่มีแม่ทัพผู้ไร้พ่ายที่จะฝึกสร้างกองทัพขึ้นมาได้อีก เมื่อครั้งที่ข้าเป็นโจรใหญ่ครูโถฮวนเคยทำงานในราชทายาทหนิงอี้ แล้วเหตุใดตอนนั้นถึงไม่มีข้อห้ามนี้เล่า พี่ครูเจ้าพูดตรงไปตรงมาจริงๆ เซินหลางคิดในใจ เจ้าพูดมีเหตุผล แต่ตอนนี้ข้าก็ได้บอกกฎกับเจ้าแล้ว หนิงหานไม่แม้แต่จะหาข้อแก้ตัว อย่างชัดเจนว่าแทงใจดำ ยอมรับอย่างเปิดเผยว่ามีสองมาตรฐาน ครูโถฮวนช่วยหนิงอี้ได้ แต่ช่วยหนิงเจิ้งไม่ได้ หากครูโถฮวนถูกลอบวางยาตาย ก็จะไม่มีใครออกหน้าแทนเขาเลย แสดงให้เห็นชัดเจนว่าตัวเขาไร้ค่าไร้น้ำหนักอย่างสิ้นเชิง เช่นนั้นก็ดี ตั้งแต่บัดนี้ไปข้าจะไม่ใช่ศิษย์ของสำนักเทียนหยาไห่อีกต่อไป และก็ไม่ใช่ศิษย์ของจัวฉือแล้วด้วย ฝากท่านโปรดขับข้าออกจากสำนักเถิด จัวอี้เฉิน หากเจ้าออกจากสำนักเทียนหยาไห่ไปแล้ว หนทางวรยุทธ์ของเจ้าอาจจะไม่ก้าวสู่ขั้นสูงได้อีกเลย วาจาเอ่ยออกไปแล้วดุจม้าโลดแล่นยากจะไล่คืน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เช่นนั้นข้าก็ขอลาจากไปก่อน ครูโถฮวน เจ้ารับรู้ถึงสายตาเหยียดหยามที่มาจากท้องนภาและหมู่เมฆแล้วใช่หรือไม่ งั้นเราก็มาสู้กัน นางไม่ใช่คนคอยปกป้องหนิงอี้งั้นหรือ เราจะช่วยให้หนิงเจิ้งแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทสำเร็จ และจะเหยียบหนิงอี้ไว้ใต้เท้า นางคิดว่าสูงส่งอยู่เหนือผู้อื่นงั้นหรือ เราจะถอนขนปีกของนางให้เกลี้ยง แล้วก็ชากเสื้อผ้าของนางให้เปื่อย แล้วทิ้งลงบ่อขี้ เซียนธิดาจะถ่ายอุจจาระหรือไม่นั้น ข้าไม่อาจรู้ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ หากนางกินอุจจาระเข้าไปแล้ว เช่นนั้นนางก็ไม่ใช่เซียนธิดาอีกต่อไป คุณชาย ข้าชื่นชมครึ่งแรกของคำกล่าวท่านยิ่งนัก แต่ครึ่งหลังนั้นออกจะน่าขยะแขยงไปหน่อย นางผู้สูงศักดิ์มองผู้อื่นอย่างเหยียดหยามเช่นนี้ช่างละม้ายคล้ายกับโชเหยาเอ๋อนัก โชเหยาเอ๋อโดดเดี่ยวย่อมไม่มีผู้ใดเข้าใกล้ แต่กลับเปรียบเสมือนกับแสงตะวันอันอบอุ่นพร้อมจะปกป้องผู้คนที่อยู่ภายใต้ปีกของตน ภายนอกดูเย็นชาทว่าภายในกลับอบอุ่น แต่หนิงหานนั้นกลับตรงกันข้าม ภายนอกดูปล่อยวาง ตรงไปตรงมา แม้ไม่อาจเรียกได้ว่าเปี่ยมด้วยความกระตือรือร้น แต่ก็ไร้ซึ่งท่าทีโอหัง เหมือนเปิดให้ผู้คนเข้าถึงได้ ทว่าในใจลึกๆกลับเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ มองคนทั้งโลกเป็นเพียงมดปลวกไร้ค่า ข้าต้องไปแล้ว ข้าต้องไปทำภารกิจสำคัญบางอย่างกับราชา หนิงหานจากไปจากนครหลวงอย่างเงียบงัน ทว่าในเวลาเดียวกัน กลับมีผู้หนึ่งปรากฏกายเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่ จนผู้คนแห่มาดูกันนับหมื่น นางคือบุตรสาวสายตรงแห่งตระกูลจ้ง จ้งซือซือ ผู้หญิงคนนี้นิสัยก้าวร้าวเอาแต่ใจ แม้ไม่ใช่เจ้าหญิงแต่กลับยิ่งใหญ่เหนือกว่าเจ้าหญิงเสียอีก นางคือคนที่เคยทำร้ายมู่หลานในเมืองหลวงมาก่อน เหตุที่นางกล้าทำเช่นนั้นก็เพราะมีตระกูลจ้งหนุนหลังอยู่ ซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่และทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของแคว้นเย่ ขณะนี้จ้งซือซือได้เดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อดูตัวกับบุตรชายขององค์อ๋องแห่งจักรวรรดิ โดยผิวเผินแล้วตระกูลจ้งมีอาณาเขตกว้างใหญ่ราว 10,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมากกว่าตระกูลซูถึง 4 เท่า พื้นที่ทางตอนเหนือของมณฑลเทียนซีเกือบครึ่ง ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลจ้งเช่นกัน ด้านบนมณฑลเทียนซีตรงกลางจ้ง สีเขียวซู เมื่อเทียบกันแล้วเปี้ยนเสี่ยวมีอาณาเขตเพียง3แขวงเท่านั้น อีกทั้งยังดูแลเฉพาะทางการทหารและการปกครอง โดยมอบหมายงานพลเรือนทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่แคว้นเย่จัดการ ครั้งนี้เขายังแต่งตั้งจางฉงให้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าประจำมณฑล ซึ่งเป็นสัญญาณแสดงความตั้งใจจะถ่ายโอนอำนาจให้หนิงหยวนเซียน แต่กรณีจงเหยาไม่เหมือนกัน เขาควบคุมทั้งการทหารและการปกครองไว้อย่างเบ็ดเสร็จ แถมยังมีอำนาจการควบคุมกองทัพใหญ่อย่างเปิดเผยถึง 100,000 คน ซึ่งมากกว่าตระกูลซูเสียอีก เปี้ยนเสี่ยวทางซ้าย ทางขวาจงเหยา ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังประจำการอยู่แนวหน้าของสมรภูมิที่ต่อต้านแคว้นฉู หนิงหยวนเซียนจึงไม่อาจแตะต้องเขาได้เลย เมื่อหนิงหยวนเซียนแต่งตั้งเปี้ยนเสี่ยวให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกรมทหาร จงเหยาก็ส่งน้องชายเจิ้งเอ๋อเข้ารับตำแหน่งรองเสนาบดีเมืองหลวงทันที ชัดเจนว่าเขาต้องการแสดงออกว่าข้าจงเหยาไม่มีทางยอมอยู่ใต้เปี้ยนเซียวแน่นอน ด้วยความจนใจ หนิงหยวนเซียนจึงแต่งตั้งจงเหยาให้เป็นไท่เว่ย เสนาบดีกลาโหมอาวุโส ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกยกเลิกไปกว่า100 ปีแล้ว แต่ครั้งนี้ถูกนำกลับมาใช้เพียงเพื่อเอาใจจงเหยา และที่น่าเหลือเชื่อคือจงเหยาไม่ได้ย่างกายเข้าสู่เมืองหลวงตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เปี้ยนเสี่ยวได้รับการแต่งตั้งเป็นองคมนตรี จงเหยาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการสูงสุด บนถนนจูเสวีย เซินหลานกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่พระราชวังเพื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์และทูลขอพื้นที่ล่าสัตว์แห่งเป่ยหยวน หลบไป หลบไป หลบไปซะ หลบไป นายท่านนั่นคือกองทหารม้าของจ้งซือซือ คนคนนั้นน่ะหรือคือจ้งซือซือนี่มันใบหน้าเด็กหน้าอกใหญ่ของจริงเลย ช่างเป็นหญิงสาวที่งดงามยิ่งนัก ไม่ว่าแง่มุมใดก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ามู่หลานเลยแม้แต่น้อย ดังไข่มุกแห่งทิศตะวันออกและตะวันตก งามล้ำไร้ผู้ใดเทียบเทียม แต่ข้ากับนางมีเรื่องกัน นางเคยทำร้ายมู่หลาน ช้าหรือเร็วก็คงต้องเอาคืนให้ได้ หลบไป หลบไป ออกไปจากตรงนี้ซะ นี่มันเกินไปแล้วนะ กล้านำกองทหารม้าจำนวนมากวิ่งผ่านไปทั่วเมืองหลวงกันตรงๆแบบนี้เลยงั้นเหรอ วันนี้เรามีธุระปล่อยทางให้พวกเขาไปก่อนเถอะ ต้องยอมรับว่าหุ่นดีจริงๆ มองอะไรนักหนาข้าจะควักตาแกออก เร็ว ยกโล่ขึ้น ปกป้องคุณชาย ในแผ่นดินนี้ยังจะมีหญิงที่ทะนงตนถึงเพียงนี้อีกหรือ องค์หญิงต้าจือก็ถือว่าเย่อหยิ่งมากแล้ว แต่ก็แค่ปากกล้าใจเสาะเท่านั้น ถึงจะขี่ม้ากลางถนนจริง แต่ก็ไม่กล้าชนชาวบ้านแม้แต่คนเดียว แต่จ้งสือสือนี่สิ ไม่พูดพร่ำแม้แต่น้อย ยิงธนูใส่คนตรงๆเลย